สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เรามาเข้าสู่ข่าวเก็บตกปลูกนาดงดอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวไม่มาก เพราะว่าคนที่ตกเป็นข่าวคือตัวดิฉันเอง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะข่าวแรกคืออะไร จำที่ดิฉันเคยติงเรื่องไอ้นาคเกี้ยวนาคเยี่ยวนี้ได้ไหมคะ ว่าไอ้ตัวทางอุโมงค์ที่จะลอดไปเนี่ยมันควรจะอยู่ข้างล่าง เพื่อที่มันจะบดบังไอ้จิตหงุดหงูเนี่ยน้อยหน่อย ถ้ามันขึ้นไปอยู่ในที่สูง มันจะกลายเป็นว่าตัวหางอุโมงค์ที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะไปบังไอ้ตัวจิตหงุดหงู อันนี้เราเห็นได้ชัดค่ะ ว่าความสูงระดับนี้เห็นไหมคะพอมีเต็นท์มาตั้งเนี่ยมันจริงอยู่ไอ้ตรงนั้นเนี่ย มันโปร่งมันก็จะเห็นข้างหน้า แต่เราจะเห็นเลยว่าระดับความสูงอย่างเงี้ยมันจะบังจิตหงุดหงูได้ เลยกลายเป็นว่านาคที่บันไดจะเด่นกว่า ตัวเองเป็นนาคบริวารแต่ได้รับความเด่น กว่าจิตหงุดหงู จิตหงุดหงูนี่เป็นถ้าเขาเป็นพญานาคจริงๆเนี่ยนะเหมือนเป็น รูปศักดิ์สิทธิ์ที่อาภัพค่ะ เขาโดนทุกอย่างบดบังหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นป้ายทางเข้าความทุเรศของร้านกาแฟ ความทุเรศของเพิงหมาแหงนที่อยู่ด้านข้างนะคะ อะไร ทุกอย่างเนี่ยมันบดบังเขาหมดเลย ตอนนี้มีการสร้าง นาคบริวารขึ้นมา หางนาคบริวารก็เกี่ยวขึ้นมาเป็นอุโมงค์สูง ลองคิดดูว่า ถ้ามันมาอยู่ข้างล่างมันจะต่ำลงค่ะ มันจะต่ำลงแล้วมันจะบังน้อยลง มันจะไม่บังเวลาการถ่ายภาพมันจะไม่บัง มันจะสวยงามกว่าเยอะ ดิฉันเคย เตือนเอาไว้ติงเอาไว้จริงๆเนี่ยหน้าเกี้ยวเนี่ยมันจะเกี้ยวกันตรงหางหรือเกี้ยวกันตรงหัวมันก็ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็นให้เกี้ยวกันตรงหัวแล้วยิ่งดีซะอีกเนี่ยหัวพญานาคจะได้ออกไปสองทางค่ะ พันแล้วก็ออกไปสองทาง พันแล้วก็ออกไปสองทาง มันก็จะได้ครบเป็นบริวารที่ดูแลครบทุกทิศนั่นเอง แต่นี่เขาเลือกที่จะเอาหางไปเกี้ยวเยี่ยวกัน เวลาที่พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้เขาผสมพันธุ์กัน มันจะมีอวัยวะเพศการผสมพันธุ์อยู่ทางท่อนหาง หน้าเกี้ยวเป็นลักษณะของมันจะเสพสังวาสกันนั่นแหละค่ะ ก็เลยเอาหางไปพันหรือเปล่า เห็นไหมคะ ไอ้ความวิปริตของเจ้าของนา มันมีไอ้เรื่องมันเสี้ยนสังวาสอยู่ในทุกขณะจิตของมันเนี่ย ขนาดจะทำนาคบริวารมันยังให้นาคมาปี้กันเลย <laughs> แล้วอย่างเงี้ยไอ้จิตหงุดหงูมันอยู่ตัวคนเดียวมันโดดๆมันจะอิจฉาไหม คนอื่นก็มีคู่ปี้กันอยู่ให้กูเห็น ค่ะอันนี้เป็นข่าวที่มาจากช่องจิมมี่ตอนที่เขานั่งไลฟ์กันเขาคงยังไม่รู้มั้งคะว่า ดิฉันไปโดนอะไรมาก็มีการพูดกันว่าวันเกิด น้าแต่ดิฉันจะซื้อทองให้สักเส้นหนึ่งรู้เรื่องอะไรอะไรทำนองนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันจะซื้อทองให้คนที่ ไล่ดิฉันว่าดิฉันอะไรสารพัดสารเพและยังมีแบบไม่สนหาสนหอยด้วยนะ <laughs> จะซื้อให้ทำไมอะ ถึง ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันจริงๆไอ้ที่พูดมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอกค่ะความคิดเห็นเราไม่ตรงกันแต่ดิฉันไม่ไปซื้อทองอะไรให้ใครหรอกค่ะบอกตรงๆเพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่สะสมเครื่องประดับแล้วไม่ถ้าจะซื้อทองเนี่ยจะซื้อทองเก็บเอาไว้แล้วก็เอาไว้ คือซื้อต่อขายตามพอทองมันขึ้นซื้อแบบเล่นหุ้นน่ะแล้วก็เอาไปขายแล้ว ก็จะได้เงินกำไรมาซื้อเก็งกำไรถ้าจะซื้อแบบนั้นค่ะแต่ซื้อทองเอามาใส่เอามาอวดรวยใส่ทองดิฉันไม่ใช่เป็นคนลักษณะนั้นไม่ได้สนใจอะไรเลยจริงๆบอกตรงๆว่าไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทองให้ตัวเองยังไม่เคยซื้อใส่นะคะ แล้วจะไปซื้อทองให้คนอื่นทำไมดิฉันไม่ได้ปัญญาอ่อนปัญญานิ่มขนาดนั้นเนาะ แต่ที่ไอ้ตาเหลืองเอามาเน้นเพราะมันเพิ่งโดนดิฉันด่าไปค่ะไอ้นี่มันเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมันเป็นไอ้แก่สิ้นคิด <laughs> เลยต้องเอามาด่าเลยต้องเอามาขึ้นเน้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดมีคลิปใครด่าอียานมีเรื่องอียานขึ้นปกคลิปนี่โอ้โห ยอดวิวดีค่ะยอดวิวดี ดิฉันขำปกคลิปไอ้ขาหมู มันมีด้วยเหรอคะบ้านกกตูดอะ <laughs> แค่เจ้าหน้าที่เข้ามาติดตั้งอะไรไม่รู้มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะอู้ตื่นเต้นต้องเอามาทำเป็นคลิปแล้วก็รีบทำรีบหาเงินจนขนาดไม่ได้ตรวจเช็คหรือว่าบ้านกกตูดมันอยู่ตรงไหนวะหรือมึงไปกกตูดใครอยู่หรือตูดมึงให้ใครเขากกอยู่ <laughs> บ้านกกตูด ไอ้ขาหมูเอ้ยมันอ่อนด้อยทางภาษาจริงๆ ค่ะวันนี้เขาก็ไป วัดนะคะไปวัดท่าเดื่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปดู มันเห็นได้ชัดเลยว่าที่วัดเนี่ยมีการจ้างช่างมาทำต่อจากที่ไอ้ป่วยมันทำไว้นิดนึงเบิกเงินไป150,000ทำหลังคาได้หน่อยเดียวเองค่ะ มันเห็นชัดเจนเลยว่าที่ตามไปทำเองตรงนั้นเนี่ยก็คือตามไปเอาเงินทอนค่ะไม่ได้ตามไปอยากจะได้บุญอะไรหรอกนี่ก็ชาวบ้านเขาก็ทำกันมาโดยตลอดเขาก็เตรียมอะไรนี่ตัวเองก็แค่ไปขึ้นหลังคาแล้วก็ ทำสังกะสีเท่านั้นเองยิงสังกะสียิงเมทัลชีทเท่านั้นเองค่ะ แต่ไม่รู้ที่ตามต้องไปงวดนี้ไปดูอีกทีนึงงานก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะชาวบ้านก็ทำไว้แล้วไปเอาเงินทอนหรือเปล่าหรือว่า 25,000 ดอลลาร์ โอนเข้ามาแล้วเลยต้องไปรับเงินทอนพากันยกทีมไปโอ้โหเป็นบุญของนู่นหนูไอ้พวกนี้เข้าไปปุ๊บนั่นก็จะอุ้ยเห็นแล้วขนลุกหมดเลยอ่ะอุ้ยเนี่ยบูรณะได้ขนลุกมันปวดขี้หรือเปล่า <laughs> ตลกมาก เป็นอะไรที่ตลกจริงๆแต่ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจนะคะว่ามันมีเงินทอนจริงๆค่ะ ค่ะและอย่างที่บอกนะคะวันนี้ไม่มีข่าวอะไรมากเพราะคนที่ตกเป็นข่าวคือตัวดิฉันเองก็เป็นกรณีเมื่อในไลฟ์เมื่อคืนของน้าแตนนั่นแหละค่ะ เป็นการกลายเป็นการมอบคอนเทนต์ให้หลายๆช่องเอาไปเล่นก็ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยก็เอาไปเล่นกันทั้งฝั่งเราฝั่งเขานะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีช่องไหนบ้าง แน่นอนที่สุดช่องไอ้ขาหมูค่ะทำหลายคลิปด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นของคนตรงกลางก็คือตั้มผู้ก่อการดีก็ทำไลฟ์อยู่สัก2ไลฟ์นะคะ 10G ก็ทำไลฟ์1ไลฟ์ตอนเช้านะคะจากนั้นก็จะเป็นของปลาทองปลาทองนี่ล่อไป2คลิปเพื่อค่างวดรถค่ะเพื่อค่างวดรถแล้วก็มีช่องของ Rose Story ก็เอาไปพูดในไลฟ์กันนะคะ จากนั้นขาดไม่ได้เลยช่างตั้มค่ะช่างตั้มกกอกก็เอาไปพูดถึงกัดกันเหมือนหมา <laughs> แล้วก็เป็นช่องสุเทพลืมไม่ได้เลยแต่คนที่ออกเป็นช่องแรกนะคะคือช่องหนิงค่ะช่องหนิงหมอปลอมนี่ออกตั้งแต่คืนนั้นเลยค่ะ เรื่องนี้ไม่ว่ากันค่ะเพราะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโลก YouTube เนี่ยในประเทศนี้เนี่ยนะคะ เรื่องนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วค่ะมันเป็นจุดที่ทุกคนจะหยิบยกไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้ได้ ดิฉันจะพูดแค่นิดเดียวว่าหลายๆถ้ามีบางช่องที่จะติงว่าทำไมไม่บอกกันหลังไมค์ดิฉันเรียนตรงนี้ค่ะว่า ดิฉันบอกไปหลายรอบแล้วนะคะหลังไมค์ฝากไปบอกแล้วก็มีการ ทำคลิปหรือทำไลฟ์พยายามที่จะ ชี้ให้เห็นก็อ้อมๆมาแล้วจนกระทั่งเมื่อวานนี้เข้าไปพอดีบังเอิญเข้าไปฟังอยู่พอดี ก็เลยรู้สึกว่าเราคงจะนิ่งอยู่ไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามัน มันบิดไปจากแล้วมันจะทำให้เรื่องราวสับสนเห็นไหมคะตอนนี้หลายคนเริ่มมาพูดว่าอุ้ย ต้องสืบคดีใหม่ต้องไปฟ้องคดีใหม่แล้วอย่างนู้นนี้มีหลักฐานเพิ่มขึ้นมันกลายเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนเอาไปเล่นต่อแล้วมันจะทำให้คนสับสนให้คนเชื่อไปผิดทางคดีมัน ข้อเท็จจริงบางอย่างมันยุติแล้วเราควรจะยุติด้วยดิฉันถึงได้พูดถึงตรงนี้ขึ้นมา แต่การเอาไปพูดเนี่ยมันก็มีจุดอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจอย่างอุทัยเนี่ยจะไปเน้นถึงว่าดิฉันโดนด่าโดนไล่ถึงขั้นเขาไม่สนหาสนหอย อุ้ย ดิฉันก็อยากจะบอกว่าดิฉันก็ไม่สนหาสนหำใครเหมือนกันค่ะจะหำแก่หำน้อยหำเหี่ยว หำยังไงถ้าดิฉันอยากจะติเตียนอยากจะตำหนิดิฉันก็จะพูดออกมาตรงๆแล้วก็ออกชื่อตรงๆแบบนี้แหละแบบนี้เลย ในส่วนของหมอปลอมหมอปลอมก็จะมีการอิงไปด้วยว่า แต่แปลกนะคะงวดนี้เขาเรียกป้ายาน แล้วก็มีแอดหนิงโดนด้วยแต่ดิฉันไม่ได้เห็นว่าหนิงได้เข้าไปหรือเปล่าหรืออะไรแต่เขาจะต้องอิงด้วยว่าเขาก็ไปท้วงเหมือนกันเขาก็โดนเหมือนกันแต่ที่เขาไล่ที่เขาด่าสะบั้นนั่นน่ะเขาไม่ได้ด่าหนิงนะเขาด่าฉันค่ะ อย่ามาแย่งการถูกด่านะกูไม่ยอม ส่วนไอ้ขาหมูนี่เป็นเรื่องปกติค่ะไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปแล้วพยายามแยงว่าอุ้ยดำแจ๊ออกมา เข้าข้างป้ายานดิฉันว่า คุณแม่น้องที่ออกมาคุณแม่น้องเข้าข้างข้อเท็จจริงค่ะไม่ได้เข้าข้างดิฉันคุณแม่น้องนั่งอยู่ในศาล ก็ต้องรู้ว่าข้อเท็จจริงหมอ นิติเวชเขาเบิกความอะไรยังไงเพราะฉะนั้นคุณแม่น้องเขาเข้าข้างตรงนี้ค่ะไม่ได้เข้าข้างดิฉันนะคะ ส่วนช่องของผู้ก่อการดีนี่ก็ เรียกดิฉันว่าป้าปอบก็ไม่เป็นไรค่ะใครจะเรียกอะไรก็เรียกไปแล้วแต่จะถนัดปากกันก็แล้วกันเนาะก็มีงวดนี้ก็เข้าข้างป้าปอบ 100% อย่างนู้นอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบน้าแต่กันอยู่ก่อนแล้วอะไรแบบนี้นะคะถ้าใคร มาขัดมาขวางน้าแต่ได้เขาก็จะไปเข้าข้างคนคนนั้นค่ะก็เป็นคอนเทนต์ที่พูดกันไปส่วน 10G ก็พูดถึง ในภาพรวมๆแล้วก็พูดถึง พฤติกรรมของน้าแต่ก็มีคนเข้าไปฟังมีคนสนใจแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ในส่วนของ โรสก็เหมือนก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะโรสสตอรี่ก็มีการพูดถึงตรงนี้พูดถึงเรื่องข้อมูลพูดถึงพฤติกรรมของน้าแต่ ส่วนช่างตั้มเนี่ยเราเห็นความในบรรดานี้นะคะถอยกับคนอื่นเขาก็จะเป็นช่างตั้มนี่นะคะจะต้องกัดกันเหมือนหมาเวลาพวกคุณกัดกันดิฉันกับน้าแต่ล่ะคะกัดกันเหมือนหมา ไม่เลยค่ะ ดิฉันไปติงคำหนึ่งเขาไล่ออกมาดิฉันก็ออกดิฉันก็นิ่งอุทัยบอกว่าดิฉันโดนด่าจนไม่กล้าด่าตอบ ไม่ค่ะถึงดิฉันก็ไม่ได้คิดที่จะต้องไปด่าตอบไปชี้แจงเพราะเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้รับฟังในสิ่งที่เราติงแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะไล่เราออกมาเราก็นิ่งซะก็จบ ก็ไม่ได้ฟังเฟิงอะไรต่อเพราะว่า ตัวเราเองเนี่ย คนเราเนี่ยนะคะ ถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นมันได้ยินได้ฟังจะอดใจได้หรือเดี๋ยวฉันกลัวว่าตัวเองจะครองสติไม่ได้ ก็เลยถอยออกมาก็นิ่งซะเขาเจ้าของที่เขาไล่เราก็ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นก็จบแค่นั้นค่ะไม่ได้กัดกันเหมือนหมาอย่างที่พวกคุณ พูดหรือพวกคุณคิดอาจจะมีความน้อยใจในตัวป้าก้อยแต่ดิฉันกับป้าก้อยก็ยังติดต่อยังรักใคร่ยังคุยกันเรารักกันมานานระหว่างดิฉันกับป้าก้อยนะคะน้อยใจกันบ้างอะไรกันบ้างเราก็คุยกันได้ค่ะไม่ได้ไอ้ที่คิดว่าจะ ไอ้ที่ว่าป้าก้อยไปเข้าข้างนะแต่จะต้องเสียเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ไม่จริงค่ะดิฉันกับป้าก้อยเราไม่มีใครเสียใครไปอาจจะมีน้อยใจแต่เราก็คุยกันได้ค่ะความรักของเรามันมีมานานเหมือนดิฉันกับหำห้อย กับทนายตั้มซึ่งเรา คุยกันได้เรารู้ใจกันมานาน ดิฉันกับป้าก้อยก็เช่นกันค่ะไม่ได้เพิ่งมารู้จักกัน เพราะคดีนี้ไม่ได้เพิ่งมารู้จักกันเพราะ YouTube ไม่ได้ เพิ่งมาคุยกัน มาแค่ปีสองปีเพราะ YouTube ไม่ใช่ค่ะเรารู้จักกันมานาน เราคุยกันมานานเรารู้ถ้าดิฉันไม่ไว้ใจป้าก้อย ที่น้อยใจอาจตรงที่ว่าเพราะไว้ใจมันก็มีวูบหนึ่งที่น้อยใจขึ้นมาแต่ดิฉันไม่เคย โกรธไม่เคยอะไรป้าก้อยนะ ตรงนี้ เข้าใจกันได้เลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงป้าก้อยจะมาในไลฟ์ดิฉันหรือไม่มาเป็นอีกเรื่องนึงป้าก้อยตอนนี้มีดูเหมือนจะมีงานใน ฐานะของอะไรล่ะ เป็นชมรมแม่บ้านทหารอะไรทำนองนี้ค่ะก็เลยมีเวลาน้อยลงดิฉันก็ไม่ได้ อะไรบ้างตอนแรกก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะป้าก้อยไม่ค่อยมามีอะไรหรือเปล่า ก็เพิ่งมาทราบว่าอ๋อติดงานตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่คิดว่าจะมาแยงไปแยงมาแล้วจะทำให้ดิฉันออกมาฟาดนะแต่ออกมานู่นมานี่ไม่ค่ะมันไม่ใช่วิธีของดิฉันนะคะยกเว้นว่าถ้ามีข้อมูลอะไรที่น้าแต่พูดออกมาแล้วดิฉันไม่เห็นด้วยดิฉันก็จะหยิบมาวิเคราะห์เหมือนกับที่วิเคราะห์คนอื่นๆเวลาปาทองเอาข้อมูลมาดิฉันไม่เห็นด้วยดิฉันก็จะตัดคลิปหยิบเอามาวิเคราะห์ก็จะทำแบบเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะถือว่าคือตอนนี้ถ้าทุกคนมีสิทธิ์วิเคราะห์อะไรที่ดิฉันวิเคราะห์ได้ดิฉันก็จะวิเคราะห์ไปตาม ข้อเท็จจริงที่มี ค่ะสำหรับข่าวเก็บตกหมกนาในวันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะไม่อย่างที่บอกไม่มีข่าวอะไรมากมายในนาก็อยู่กันไปเมาะๆแม่ๆอยู่กันไปเมาะๆแม่ๆอย่างนั้นนะคะส่วนช่องเมเดย์ก็ไม่ได้มีอะไรมา สร้างให้ ตกเป็นข่าวอะไรมาก แล้วคนอีกส่วนหนึ่งเขาก็ไปทำกรรมกรก็คือไปตามเงินทอนวัด ก็ไปตามเงินทอนวัดกันข่าววันนี้ก็เลยไม่มีอะไรมากนอกจากข่าวของตัวเองอู้ยก็เป็นดาวดัง <laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ